วันนี้มีโอกาสได้มา Kinokuniya ที่ emquartier นะคะ ก็เลยแวะมาดูกันสักหน่อยนะเปิ้ลไม่เคยมาว่ามีไพ่ทาโร่เยอะแค่ไหนนะ เพราะว่าเป็นสาขาใหญ่เหมือนกันเนาะเดินเข้ามาสุดทางเลยค่ะ ก็มาเจอไพ่ทาโร่อยู่ฝั่งนี้นะคะเป็นกองนะคะ แล้วก็มีตรง shelf อีกเล็กน้อยนะ จริงๆก็ต้องบอกว่าดูแล้วปริมาณไพ่เนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็มีไพ่คลาสสิกก็แล้วกันเนอะไม่ได้มีไพ่ใหม่อะไรมากมายเลยทำให้วันนี้เปิ้ลไม่ได้โดนอะไรมานะคะ วันนี้จริงๆตั้งใจจะมาให้ดูไพ่ที่เป็น riderwaite กันค่ะมีหลายคนถามมาเนอะว่าไพ่ riderwaite เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ก็อยากจะมาถ่ายให้ดูค่ะว่ามีสำรับไหนบ้างเนอะที่มีความเป็น riderwaite แล้วเราสามารถใช้งานได้ ที่ถ่ายมานี่คือทั้งหมดของ riderwaite ที่เขามีแล้วนะคะ ก็ลองเลือกดูกันได้สำหรับภาพสุดท้ายอันนี้เป็นสำรับเดียวนะที่เปิ้ลไม่เคยเห็นเลยค่ะ mini tarot riderwaitesmith นะดูน่ารัก ตอนแรกกะว่าจะโดนมาละ แต่สุดท้ายก็ตัดใจเนาะเพราะว่าเรามี riderwaitesmith เยอะแล้วนะสำหรับมือใหม่ก็สามารถลองเลือกดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะว่าคุณชอบแบบไหนก็ไปตามกันได้นะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปสาขาอื่น แล้วมี riderwaite เยอะเนี่ยก็จะถ่ายมาให้ชมกันอีก